ฮลโสบายดีพี่น้องป้องปายบ่ไ <Jonas> ด้ออกเพื่อนเห็ดอาหารออกโดนแล้วไม่มีสิมากแกงปลากดแกงปลากเดใส่พักนานาพักรวมมิดที่เก็บจากสวนหลังบ้านเราได้ผลแล้วตอนนี้ อยู่ในหมอ้อเราก็สิมีอันมะขามเปียกแล้วแก็ใส่ขิงแ้วมีใบมะกรูดใบขี้หูเพื่อความหอมนี่จะเป็น,นเนื้อปลากรดที่เราคั่วไวไ้ รอให้เดียวขาดประเด็จเส็เปร่านั่นวะ่ะสใส่น้ำปลาลงไป กรส่เลือไปแล้วประมาณหนึบวงหนึ่ซ้อนซากเ่าไปส,ส ก็ควมนัวพอดแกงพักรวมมิมตรนี่ต้องมีอันน้ำปลาแดกปลาสบใส่เครื่องไปให้มันนัวพอดีดึงเสะเอาปลาลงมักเพ็ดเท่ากับตมพบบุบวา้แหลกหลาย <c oughs> แซ่บนัวขาดคงชุดลด <c oughs> หรือว่าไรนัว <c oughs> ใส่เป็นจักบัวหนึ่งใส่ลายแซ่บลายตาบดใส่นี่ก็ได้เลยขาดก็ได้ ปลาลงไปครับปรุงเรียบร้อยเลยเสียมเงินนัวเลยพี่น้องครกบเอาปลาลงไปว่าเ,าเอาปลาลงไปลเลยครับว่ต้องคนรอให้ปลามันสุกได้ที่แล้วก็เอาผักรวมมิดเครับลงไปเลยเดี๋ยวสีให้เงิงผักผักรวมสวนรวมอีลีมีครบถูกพัก ที่เกิดอยู่ในสวนทุกอย่างโมได้ซื้อได้พี่น้องพักเขาก็สิสีนยย้ำย,ย้อยน,น้ำย่อย หรือว่าดอกมะกอ๊อแล้วก็พักซีอ่นนั้นยอดหมกอื้อพักชี้ลาวพักนางตูแล้วก็นันงเอกยอดพักตํานินหรือว่าพักตําลึงแล้วก็พักเกิดในสวนเฮา นี่พี่น้อ,องหูบรพัก่างนี่แต่ว่าอยู่บ้านนี่พอตู้เมตาพันพาเอินนะพักพักเบีย้ยเจ้าว่ามันที่เป็นยาได้พักกันไหน่นะคุดไดเป็นขิก,กาขิกเกี้ยนซ้ำเรื่อยอยังเอามาตำท้าอะไรนั้นสิดีแบบสันตต่แก่ยังบนไดร้องเพราะว่าบ,บ่มีคิกกั รวมมิลีเห็นบอกพี่น้องผักข่อยเออแล้วมีผักอันขมน้ำเนี่ยผักขมผักโขมบ้านเฮาเรียกผักขมนั่นอะไระภาษาไทายเรียกอย่างกระบโบลุภาษาลาเรียผักขมแต่เบได้ขมผักขมโมเมนพผักขมมีแหละพี่น้องเบิ่งผักเป็นกระตา ใส่ลงไปอยู่ในแกงปาลาเฮาหลักแกงปลานี่เอาปลาใส่เลยบ่ให้คนปลามันสีขาวบอกขาวดอกจ้าใส่กันข้าวไปเรียบร้อเยเลยนี่คิงกับอใบมะกรูดนี่มันสีขาข้าวได้สนิทเลยได้พี่น้องเลย จังไดหน้าตาเป็นตากินีนบอมีหักกะสิโลให้หมอเขาฝุดปลามันสุกได้ทีแลยวเัาก็เอาพักลงไปทุกอย่างของพักลงไปในหมอจะแปลว่าได้เลยเด้๋พี่น้องเอ้ย คลิปนี้กับสียาวๆอยู่อยากให้เบิ้งทุกขั้นตอนหม,มอเขาก็เริ่มสิีเข้ม เบ่งหมอกฟดไปถ่าเด้อยพี่น้องไปวีเข่าก่อน ກອດຢັນເຫງອ້ອ มันนี่เปื่อยไว้10นาทีแล้วพี่น้องอืมปोกอมอังกอมทั้งก่าลมแซ่บนัว Pro, pro. เขาก็สิบไว้มันเปลือยอลายเน้องมันสี่ไลก์โภตแสบๆแบ่แบๆยวดๆ <c oughs> ถากก้องมัน ดูดกินค่ะไปได้พี่น้องเลยพักนางตู้หรือว่าพักแมงลักเก็บจากสวนจังหน่อยกระซิมีฟางมักบวบน้ำตอนนี้มักบวบกำลังขึ้นข้าง จุ้มกระจายเจิงแล้วพี่โนโ้องเอ๋ยได้ที่แลวแลวแหล่พบทุกอย่างแล้ว แล้วเราก็เอาพักทุกอย่างเราลงไปเลยเวลามันหยุบแล้วมันจะสีบบพอดีสมน้ำสมเนื้อนี่เป็นก้านมากีก๊ เอื้อมิกาการใหญ่พลุดเพแกงรวมมิดเป็นไดพี่น้องหน้าตาเป็ดตัดจวดตัดเจาะปอ,อเดอินไปซิมันกินข้าวเที่ยงน้ำกินข้าวเที่ยงตอนบายบายเลยว่าบ้านเอากินง่ายเก๋กินง่ายเก๋กาย,กยามยัง ยำดำไฮดำนาโนอยู่บ้นนะครับกินง่ายเก๋ว่าแถวพุชูเป็นว่าเด้อเพชรีมาก,กินนะเมคัวสิบบุคคลเ้บอ่ะนี่นะปลามันสีตอนปลาหรือว่าเนื้อปลามันสิพังพี่นอง ปล่อยแบบนี้เลยเป็นจังไดเต็มหม้อมาเด้อใครอยากมากินน้ำโทรศัพท์มันดูดกินได้นีนโอ้ยพี่น้องเอ๋ยหอมโพดโพหอมะลึกเหลือหอมกินพักแมงลักสดจากสวนรัรวมมิดแกงรวมวมิด นี่หน้าตาก็สิประมาณนี่เืมส่งรรํำลังทอนนี้แล้วพี่น้องยังมีอยูเมนโหนึ่งคือก้อยปลา ซอยเนื้อปลาคั่นไวเรียบร้อยแล้วโอเคพี่นอ้องป้องปลายพอ,อกันใหม่เบอ่งคลิปนี่นแหละก็อย่าลองลองอันอย่าลองว่าสนลองเอาไปเห็ดเบืองเดิ์เก็บพักไผ่มีพักสวนครัวพักหยาย,ย่างขึ้นน้ำสวนครัวนะ่ะเก็บมาแกงปนกันใส่ปลาปลาย,ยังก็ได้ปลานิ่งก็ได้ทองปลากรดมายังก็ได้แซบ่บรับรองบอกว่าแซบ่บโพรตโครสสบายดีพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหนะ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อย่ายหม่องก่อนเดียวทักมันชีมาดพอเตาไฟฟ้ามันนานเย็นตรงง่ายออกหมดแล้วค่ะตรงง่ายออกอดสันมันชีบกคงควมเขียวของพักเบิง่งพี่น้องพี่น้องเบิง่งให้เบิ่งใกล้ๆก่อนก่อนจากลา เรียกย่วน้ำลายจุดจุดจวด,จวด,จวดพี่น้องมาเดินมาเดด้กินข้าวเทียงน้ำกันบรเเ็นตอนปลาสิเห็นแต่ตอนภักเนาะอันป่ามันอยู่ทางกล่องโอเคสบายดี